อย่าบังรถ
นี่มันยืนอยู่ ทะลุตรงนี้ได้มั้งอยู่ในรูนี้อ่ะมา ตามมา เหมือนก็ทะลุได้อยู่นะ เดินเดินเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยดูที่ข้างในพี่เนาะ อันนี้เป็นอ๋อมีเป็นห้องน้ำ
ทางนี้ครับ
ดูซิตรงไหนเข้าทางไหน
เข้าทางนี้ครับ ทางนี้มันเป็น
ทะลุได้ไหมพี่นพดูสิ
ไม่ได้ ทะลุไม่ได้เข้าฝั่งโน้น
นี่เป็นห้องน้ำไปทางนี้ต้องเข้ามาข้างหน้าลูกมานี่
ต้องอ้อม เราก็ต้องเข้า ต้องอ้อมมาข้างหน้าครับ
นี่ประตูนี้ ประตูนี้ นี่คือปากคำทาง เราจะไปทางไหนต่อดูสิ
ไปทางขวา ทางขวาอ้อมข้างหน้า
เราจะเข้าไปที่ไหนกัน
เราจะเข้าไปตลาดโก้งโค้ง
เอาไปไหว้ กล้วยทอดข้าวเม่าทอดไหมจ๊ะ
อันนี้น่าจะเป็นโซนกล้วยทอด
จ้ากล้วยทอดกล้วยทอดไหมจ๊ะ กล้วยทอดข้าวเม่าทอดจ้า
เอาเนี่ยบอก
ไม่เท่าไหร่
นี่ดาวเบียร์กันน้องเลยลูก
อันนี้น่าจะเป็นโค้กน้ำเป๊ปซี่เย็น
ยัง กินข้าว
และอาหารมันอยู่ตรงไหน
เอาไปข้างในลูก
ร้านอาหารที่ตลาดโก้งโค้งมาอยู่ตรงไหน
เอาไปข้างใน มาตามมาสิ ลงได้ไหม อ๋อได้เนี่ยลงนี่ จะลงตรงนี้หรือลงนี้
ตรงนี้ครับ
ตรงนี้ลงมา จะเข้าทางไหนก่อนฮะ
เข้าทางตรงข้างหน้าตลาดโก้งโค้ง
ไป ร้านคาเฟ่ อันนี้เยอะเลยนี่มาโอ้โหดูที่พี่นกขนมเยอะแยะเลย ไปดูข้าวกัน
แล้วมันหนึ่งนะ
ไหนว่าดู
อันนี้น่าจะเป็นร้านขายของ อื่นๆครับ
นี่นะปลาเห็ดปลาเห็ดรู้จักปลาเห็ดไหมพี่นกคืออะไรปลาเห็ด ไหนเต้นเนี่ยนะ เดี๋ยวหลอด อยากกินอะไรบ้างพี่นก
ไทย10 บาทจ้า5 ฟรี 1นะจ้าเลือกได้เลยจ้า
อ๋อ ก็ทำอย่างนี้ด้วยเหรอ
เอาไปทางขวาศูนย์อาหาร
ขนมถ้วยปิ้งได้เลย
ทางขวาตรงศูนย์อาหารครับ
ร้านอาหารอยู่ไหนวะ
ตรงนี้น่าจะเป็นร้านขายถั่วต้ม ศูนย์อาหารถึงแล้วศูนย์อาหาร ถึงแล้วศูนย์อาหารที่ตลาดโก้งโค้ง กิน
กะเพราถาด เอาดูก่อนจะกินอะไรนี่เดี๋ยวนี่
อันนี้ก็คือหมูสะเต๊ะโบราณ อันนี้ก็คือผัดไทยหอยทอด
นี่ข้าวกะเพราถาด
อันนี้ก็คือข้าวกะเพราถาด
ไปดูที่นี่สเต็กหมูสเต็กไก่
อันนี้ก็คือสเต็กหมูแล้วก็สเต็กไก่
ตรงมีมันมีล็อกนู้นอีกล็อกนึงนะ
อันนี้ก็คือทอดมันเต้าหู้ทอด
ก๋วยเตี๋ยว ดูแม่ที่เอาอะไรแล้วพี่น้องจะกินอะไรไหมนี่มันล็อกนู้นอีกล็อกหนึ่งพี่น้องไปดูล็อกนู้นอีก ลองล็อกนู้นอีกล็อกหนึ่ง มีตุ๊บตับด้วย ไอ้นกอยากกินอะไร
อยาก
เพราะว่ามันมีอีกล็อกหนึ่ง เดี๋ยวนะ นี่มันอีกล็อกหนึ่งอยู่ตรงไหนวะ อีกล็อกหนึ่ง นี่ทางนี้ ทางนี้หรือทางนี้
ยกนี้คือป้านสวนโก้งโค้งอันนี้สวนอาหารแห่งที่สอง อร่อยสะอาดราคาถูก
เดี๋ยวนะมันไปทางไหน เดี๋ยวไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ตรงนู้น เอ๊ะ อีกล็อกมันอยู่ไหนอะตัวเอง อีกล็อกมันอยู่ไหนนะ มันมีสองล็อกอาหารน่ะ ไอ้นี่ไม่ใช่ไม่ใช่เหรอนี่มันที่จอดรถเนี่ยเหรอ ฮะ
อันนี้น่าจะเป็นถ้วยตาล
มาดูที่พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
แล้วก็ขายของทุกกินอะไรต่างๆ ตรงนี้น่าจะเป็นย่านแปดกะติน
มีอะไรนี่ก๋วยจั๊บพี่นกเอาอะไรบ้าง
พี่นกก๋วยจั๊บก็ไม่เอาหมูเต๊ะก็ไม่เอา
กะเพรากะเพราเมื่อกี้
เอากะเพราเมื่อกี้ อันนี้ถ้าเป็นต้มโค้งก็ไม่เอา
หมดแล้ว ไม่พี่นกจะกินเนี่ยเขาจะไปกินกะเพราถาด อ๋อเหรอ พี่นก ตกลงจะกินอะไร
หอยทอดครับ
กินอะไร
หอยทอดครับ
เจ้าเมื่อกี้ใช่ไหมตรงไหนเจ้าไหนอะพาเดินไปเอา
ครับ
เอาเปล่า
ไม่เคยกิน
เดี๋ยวก็เลี้ยวซ้าย ตรงประตูถัดไป
นู่นเดินนู่น
เดี๋ยวก็เข้าไปตรงหอยทอดทีเดียว
มันจะมีที่นั่งหรือเปล่าขายคู่เข้ามา
มันทะลุกันได้ไม่ใช่เหรอพี่
น่าจะได้
นี่ไงทะลุตรงเนี้ย
เออมันน่าจะได้อยู่นะต้องทะลุหลังนู่นไปใช่ไหม อ๋อนี่มีศูนย์วัฒนธรรมโบราณด้วย
อันนี้น่าจะมีสวนวัฒนธรรมไทยโบราณป้านแสงโสม
ไม่ใช่น่าจะมันมีศูนย์ เหรอ อ๋อนี่ทะลุไปนู่นได้
ตรงนี้ทะลุไปตรงนู้นได้
ได้ไหม เพราะแต่ต้องอ้อมเพราะตัวเองมันไม่ได้ทะลุเลย อ๋อ อ่ะ อาจจะดูใช่ไหมซื้อก่อน เอามาสั่งดี
เดินมองทางเดี๋ยว
ๆดูคนด้วย